จับค้อนอย่าจับใกล้อย่างนี้ตักไกลๆหน่อย เอาตัวนี้เอาหัวแรกๆเอาหัวมันทุบก่อน นี่ เอาแบบนี้เอาคางทุบ เดี๋ยวพ่อเอานี่จับ เอา จัดไปมีเครือไม้ทาซานด้วยเหรอ ถ้าตรงๆมันเปิ้นเอาตรงๆลงตรงๆ เอา แน่นๆเอาแน่นๆถ้าโยกแน่นมัน โยกเปิ้นมันที เสามันจะขยับมันจะไม่แน่นเห็นไหมนี่ต้องให้มันลงปึ๊ก ปึ๊กปึ๊ก เอาตอกไหม เอาให้มันตรงๆ ถ้าข้างมันไม่ได้เอาหัวมันนี่เอาหัวมันนี่ค่อยๆตอกลง เอาให้มันปึ๊ก ถ้าแบบนั้นอ่ะมันโยกแล้วมันจะไม่แน่นตอกจนเมื่อยมันก็ไม่แน่น ถ้ามันเอียงเห็นว่ามันไม่แน่นเห็นว่า เอา นี่ครับ พักเที่ยงกินข้าวแล้ว โอ้ยแรงงานครับ
อุ้ยข่อยอยากเอาผักเนาใส่อันนั้นดิ
ตาลทำไง เออ
ครับผม จะมาผักเนาหรือบ่มัก
บ่มัก
เออบ่มักเอาตัวนี้ เธอเห็น
แกงหน่อไม้ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
เอาไปผัวเธออยู่ฝั่งโน้นเฮียกับยายน้อยจะอยู่ฝั่งนี้
หม้อเดียวกันหัน
เอ้ย
กะแยกเพิ่ง
นอเดียวด้วยเนาะผักไอ้
เอา
หน่อไม้นอเดียวเต็มอะอย่างอยู่
เขาไม่ชอบผักเน่าเนาะเราชอบเนาะ ใช่
ใครไม่ชอบ
เออ
ก็อยู่ตรงนี้ ส่วนใครชอบก็อยู่ตรงนู้น กินข้าวครับกินข้าว
มามาเข้ามา มามาเอาบ่วงมา เข้ามาขยับกันลูกมันจะ
อร่อยไหม
มาไหมตาเละ
โอ้
เราบ่กินละ
โอ้ยแรงงาน
เออ
แรงงานหนาขาวหมดเลย
ช้อนให้ผัวเธอ
ระบาดแล้ว
เด็กๆละกินไหมแกงหนออย่าเออนั่นเขาไม่ชอบฉันบอกแล้ว
เด็กมันกินแต่สัง
เออ
นู้น
ส้มตำบาดเนี่ยเอา
ไอ้นี่นะ
มาแค่
ปลามันหนีล่ะ
มันหมดแล้วมั้ง
หึ มันสิไปอยู่แจน้ำอังแล้ว
บอก ถ้าไม่ชอบผักเน่าจะก็ออกมาเลย นี่
ขึ้นเหนียวแต่ปลา